สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะนะคะ ที่ติดตาม นะคะ ช่องน้องอ้อมหนองอิงพิง นะคะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆคะเมื่อเช้า เมื่อวานตอนเช้าเนาะนะคะดิฉันก็ได้ มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ แชร์ลิงก์ application เข้ามานะคะ ก็เลยลองติดตั้งดูนะคะ ก็ถือว่าโอเคอะนะคะ สำหรับแอปนี้ค่ะ นั่นก็คือปฏิทินไทย วันพระวันหยุดนั่นเองค่ะนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสำรวจนะคะ วิธีการใช้งานกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับผู้ที่ใช้ Android นะคะสำหรับผู้ที่ใช้ Android ค่ะ ปฏิทินไทยวันพระวันหยุดนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า เป็นอย่างไรสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากใช้แอปนี้ก็เข้าไปที่ Play Store ค่ะ แล้วก็จากนั้นก็ไปหาพิมพ์คำว่าปฏิทินไทยวันพระวันหยุดนะ เดี๋ยวดิฉันจะ search หาให้ดูนะคะว่า ชื่อเต็มๆเขาชื่อว่าอะไรนะคะ ตามมาเลย
กลับ หน้าหลักหน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งจาก Search หน้าจอแอบหน้าที่สอง
ขอว่า
V ซิงมาโร หน้าที่ปฏิทินไทยวันพระวันหยุด
นี่เลยนะคะแอปนี้เลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูใน Play Store นะคะว่า แอปนี้
เมนูอ่านจากรายการคัดลอก คัดลอกไปยังที่อรการันดอแล้ว
คือ อะไรนะคะ
หน้าหลักปุ่มหน้าจอหลักหน้าที่หนึ่งจาก
เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะ
Google Search Search
แอปนี้นะคะก็จะเป็นแอปสำหรับผู้ที่ใช้ ระบบปฏิบัติการ Android นะคะ ส่วน iPhone ไม่แน่ใจว่าติดตั้งได้หรือเปล่านะก็ลองไปค้นหากันดูเนาะ
Google แอบค้นหาด้วยการค้นสภาพอากาศตำแหน่ง Store Gallery Play Store
Play Store ง่ายๆ Play Store อยู่นี่เองนะคะ
Play Store
ก็ให้เพื่อนๆนะคะลองค้นหาค่ะ
ไม่มีป้ายกำกับไม่มีป้ายที่มูลาซาชาที่12เกี่ยวกับแนะนำให้ได้รับการชาร์จมาเลยครับบัสครูไอดีคนละเพิ่มแนะนำสำหรับหมวดหมู่เด็กอันดับเลือกแล้วไม่อยู่ในลงชื่อทับแสดงการแจ้งเตือนและข้อเสนอหนังสือค้นหาเลือกแล้วค้นหา ค้นหาเลือกแล้ว
ค้นหาค่ะ ให้เพื่อนๆปัดหาคำว่าค้นหาแล้วก็
หนังสือ ค้นหาแอบค้นหา Google Pay ค้นหาแอบช่องแก้ไขค้นหาแอบและเกมีกำลังแสดงการแนะนำการค้นหาแสดงเนื้อหาทอสระเอคัดลอกใช้การปฏิทินไทยวันพระวันหยุดปฏิทินไทยวันพระวันหยุดที่ค้นหา
มันจะม เดี๋ยวดิฉัน ขออนุญาตวางก่อนเพราะดิฉันคัดลอกเมื่อกี้นี้ก็เอามาวางนะสำหรับกรณีที่ใคร ยังไม่คล่องในตัวสะกดนะคะ ก็สามารถคัดลอกแล้วก็เอามาวางได้นะคะ ก็ เพื่อนๆคะก็ เข้ามาที่ Play Store นะคะ แล้วก็เข้ามาคำว่าค้นหา ซึ่งค้นหาเนี่ยมันจะมี2ช่องอะเนาะ ค้นหาแอปหรือเกม แล้วก็ค้นหาใน Google Play ดิฉันก็เลย เลือก ช่องค้นหาแอปและเกมค้นหาแอปและเกมนะคะ ให้เพื่อนๆปัดขวามาค่ะสำหรับแอปปฏิทินไทยวันพระวันหยุดค่ะ
นำทางกำลังแก้ไขล้างข้อมูลปุ่ม
สักครู่หนึ่งนะคะ
ค้นหาปฏิทินปรับแต่งการค้นหาเป็นปฏิทินไทยวันเปิดเมนูฟีเจอร์กำลังแก้ไขปฏิทินไทยวันพระวันหยุดช่องแก้ไขหน้าต่าง ค้นหา
ทำไมลืมนะคะ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
ลืมค้นหานะคะ โอเค ทีนี้ก็ปัดขวาไปค่ะ
ค้นหาค้นหาด้วยได้รับการสนับสนุนเกี่ยวกับโฆษณานี้ปฏิทินนัดหมายกำหนดการประชุมบริแอปและโน้ตและ Audio Editor และ Voice Recorder การทำงานการ5ดาว ติดตั้ง ปฏิทินไทย วันพระวันหยุด ติดตั้งแล้ว จุลภาครายการ ปฏิทินวันพระวันสำคัญ ไทย2567 2024ข้างขึ้นข้างแรม แจ้งเตือนวันพระโน้ตวิดเจ็ต
ให้เขาอ่านตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ให้เขาอ่านตรงนี้เนาะข้างบนน่ะนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ ปัดขวานะคะ แล้วก็ เคาะเข้าไปนะคะเคาะเข้าไปแล้วแต่ของดิฉันเนี่ยติดตั้งแล้วดิฉันก็จะขึ้นประมาณนี้แต่ถ้าใครหาไม่เจอก็ ไม่มั่นใจนะคะ ก็ลองขอลิงก์นะคะ ขอลิงก์จากดิฉันก็ได้ หรือจะขอลิงก์จากเพื่อนๆก็ได้ที่มีนะคะในกลุ่มนะ ก็ สำหรับแอปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ
กลับหน้าหลักปุ่มวันไอโฮม Google Search หน้าจอแอบหน้าที่3จาก3ปฏิทินไทยวันพระวันหยุด
เดี๋ยวเรามาดูเมนูของเขากันนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง พอหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาติดตั้งแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกธีมนะคะ เป็นธีมสีเขาจะมีสีให้เลือกค่ะ ถ้าชอบสีไหนก็ เลือกสีนั้น แต่ดิฉันเลือกสีชมพูเนาะ น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรธีมแอปของเขานะคะ แล้วเพื่อนๆก็เข้ามาตั้งค่าบางส่วนก็ได้นะคะ อย่างเช่น พอเข้าไปที่แอป
ปฏิทินไทยวันพระวันหยุด
เขาก็จะเตือนค่ะว่าวันพระตรงกับวันที่เท่าไหร่ อย่างเช่นวันนี้นะคะ วันนี้เขาก็เตือนไปแล้วเนาะเขาว่าดิฉันได้ตั้งเตือนเอาไว้ประมาณ6 โมงเช้านะคะ เพื่อนๆถ้าไม่พอใจเวลาไหนก็สามารถไปติ๊กไปเปลี่ยนเวลานั้นๆได้ไปแก้ไขเวลาได้นะคะ แล้วก็เลือก กำหนดนะคะว่าจะให้เตือนเฉพาะวันพระไหม หรือว่าจะให้เตือนล่วงหน้าก่อน1วันนะคะ หรือจะให้เตือนนะคะก่อนถึงวันพระนะ อย่างเช่นวันนี้วันพระอยากจะให้เขาเตือนพรุ่งเมื่อวานนะก็ นะ อยากให้เขาเตือนตั้งแต่เมื่อวานก็ได้ก็ลองไปดูนะคะ
แต่จุล8 1 1ประยาน้อยวันอาทิตย์ที่8ธันวาคมพศ2567ขึ้น8ค่ำเดือนอ้าย1ปีมะโรงวันนี้วันพระทุกกปินทุกโขติปนปินทุติโอนอสหติบัณฑิตแม่มีทุกกอไม่ละทิ้งคำจุลภาคดอกจันอาจจะแสดงโฆษณาข้างหน้า
เขาก็จะแสดงข้อความตรงนี้ขึ้นมาทีนี้เพื่อนๆปัดขวา
แต่จุลภาคปุ่ม
เขามีให้แชร์ด้วยเพื่อนๆก็แตะแชร์เข้าไปสามารถแชร์บทความเนี้ยนะคะให้ เพื่อนๆท่านอื่นได้ทราบเช่นเดียวกันนะคะในกรณีที่เราเห็นเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะไปตั้งค่าหรือว่าดูเมนูอื่นๆนะคะก็ใช้หนึ่งนิ้วปัดซ้ายค่ะต้องปัดซ้ายมา
แตะ
เพราะว่าถ้าปัดขวามันจะยาวเลยมันจะมี ตัวเลขนะคะมีวันที่ให้เลือกนะ
แตะเพื่อเข้าสู่หน้าหลักจุลภาคปุ่ม
แต่เข้าสู่หน้าหลักค่ะให้เพื่อนๆปัดซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ แตะเข้าไป
ปฏิทินไทยวันพระวันหยุด
พอเจอแล้วนะคะ
ธันวาคม 2567 2024
เดี๋ยว ก็ให้เพื่อนๆหนึ่งนิ้วปัดซ้ายมาหนึ่งครั้งค่ะ
อื่นๆ
ไปอีกอันค่ะ
ตั้งค่า
ตั้งค่า
วันสำคัญ
วันสำคัญ
ปี
ปี
เดือน
เดือน
ตรวจพบไอคอนปิดกลุ่ม
ปิดนะคะก็คือ ถ้า TalkBack Google เขาอ่านว่าไม่มีป้ายกำกับ ก็ให้เพื่อนๆมาแตะติดปิดแต่ของดิฉันใช้ TalkBack Samsung นะไอคอนเขาก็จะอ่านนะส่วน บางไอคอนเขาก็จะอ่านแบบในประมาณนี้เนาะ
เดเทเปอร์เซ็นต์3 4 เปอร์เซ็นต์3กำลัง วันสำคัญ
เดี๋ยวดิฉันขอพาเพื่อนๆไปที่การตั้งค่าละกันค่ะไปดูซิว่า เขาให้ตั้งค่าอะไรบ้างเนี่ยนะคะ
ตั้งค่าอื่นตั้งค่า
เข้าไปค่ะ
ปฏิทินไทยวันพระวันหยุด
แล้วก็
แจ้งเตือนการแจ้งเตือน
ปัดขวาเขาก็จะมี
แจ้งเตือนล่วงหน้าวันพระการแจ้งเตือน
การแจ้งเตือนก็คือพอเราเข้ามาที่การตั้งค่าเนี่ยเขาก็จะพาเพื่อนๆมาอยู่ที่หน้าของการแจ้งเตือน แนะนำนิดหนึ่งนะคะว่าก่อนที่เราจะไป มาดูในส่วนตรงนี้นะคะถ้าเขาขึ้นหน้าต่าง การปลุกและการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆไปเลือกแอป นะคะแอปนะคะเขาจะมีรายชื่อแอปขึ้นมานะคะถ้าเพื่อนๆปัดขวามาเจอคำว่า ปฏิทินไทยวันพระวันหยุดปิดสวิตช์ให้เพื่อนๆมาแตะเปิดนะคะนอกนั้นก็ แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆจะเอาแบบไหนเนาะ ระหว่าง Messenger กับเนี่ยเขาจะมีหลายแอปให้ค้นหาด้วยนะคะ เดี๋ยวดิฉันไม่แน่ใจนะว่าอยู่หน้าไหนนะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าการแจ้งเตือนเขามีอะไรบ้างค่ะเข้ามาตรงนี้นะคะ
แจ้งเตือนล่วงหน้าวันพระกำหนดให้แจ้งเตือนล่วงหน้าก่อนถึงวันพระ เลือกไว้จุลภาคช่องทำเครื่องหมาย
เลือกไว้นะคะเพราะฉะนั้น
แจ้งเตือนล่วงหน้าวันพระกำหนดให้แจ้งเตือนล่วงหน้าก่อนถึงวันพระ เลือกไว้จุลภาคช่องทำเครื่องหมายกำหนดเวลาแจ้งเตือนแต่เพื่อเปลี่ยนเวลาแจ้งเตือน6 นาฬิกา
กำหนดเวลาแจ้งเตือนแต่เพื่อเปลี่ยนนะคะก็คือกำหนดเวลาไว้ก็คือ6 โมงเช้านะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็น9 นาฬิกา6 นาฬิกาเนี่ยเพื่อนๆก็เข้ามาเลือกข้างในนี้ได้นะคะ
กำหนดวันแจ้งเตือนล่วงหน้าแต่เพื่อเปลี่ยนวันแจ้งเตือนล่วงหน้า1 วัน แจ้งเตือนเมื่อถึงวันพระกำหนดให้แจ้งเตือนเมื่อถึงวันพระ เลือกไว้จุลภาคช่องทำเครื่องหมาย
โอเค
กำหนดเวลาแจ้งเตือนแต่เพื่อเปลี่ยนเวลาแจ้งเตือน6 นาฬิกา เสียงแจ้งเตือนแต่เพื่อเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนเสียงระฆัง
เนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นเสียงระฆังนะคะโดยตามหลักแล้วจะเป็นเสียงระฆังอยู่แล้วเนาะเป้งเป้งเป้งอย่างนี้เนาะเขาก็จะมีเสียงระฆัง3 ครั้งนะคะ
จำนวนครั้งของเสียงระฆังแต่เพื่อเปลี่ยนจำนวนครั้ง3
อันเนี้ยดิฉันยังไม่ได้เข้ามาดูเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะให้เขาเตือนกี่ครั้งก็เข้าไปที่ข้างในได้เลยนะคะ
เพิ่มประสิทธิภาพการแจ้งเตือน ใช้ฟังก์ชันนาฬิกาปลุกใช้ฟังก์ชันนาฬิกาปลุกและแสดงไอคอนนาฬิกาปลุกบนแถบฐานะ
อ๋ออันนี้ก็เตือนได้เช่นกันเนาะ
ยังไม่เลือกจุลภาคช่องทำเครื่องหมาย
ยังไม่เลือก
การใช้แบตเตอรี่แต่เพื่ออ่านคำแนะนำการตั้งค่าดอกจันฟังก์ชันนี้อาจแสดงไม่ถูกต้องในบางอุปกรณ์จำกัด
นะคะเขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้เนาะ
ทดสอบการแจ้งเตือนแต่เพื่อทดสอบการแจ้งเตือนตอนนี้
ทดสอบการแจ้งเตือน เดี๋ยวข้าอยากจะรู้ว่าเป็นแบบไหน
ภาษาอังกฤษ
ภาษา ก็คือเขาจะมีภาษาให้เลือกค่ะเราอยากได้ภาษาไทยก็มาติ๊กภาษาไทยไว้นะคะถ้าเราอยากได้ภาษาอังกฤษก็เมนูของเขาก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะแต่ดิฉันเลือกไทยเนาะ
ตั้งค่าภาษาอังกฤษ setting แต่เพื่อเปลี่ยนภาษาการแสดงผล
การแสดงผล
ตั้งค่าธีมแต่เพื่อเปลี่ยนธีมชมพู
ตั้งค่าธีมแตะเพื่อเปลี่ยนธีมชมพูดิฉันเลือกชมพูไว้นะคะ เพราะว่าดิฉันก็ไม่รู้จะเลือกสีอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่พอใจสามารถเปลี่ยนได้นะคะถ้าเกิดคนตาดีมองเห็นนี่ คนตาดีมองเห็นก็น่าจะเป็นแบบ หน้าตาของแอปเขาอะนะคะน่าจะเป็นสีชมพูนะ ทำไม นะถ้ามีคนถามทำไมไม่เอาสีเหลืองล่ะวันพระก็ต้องเป็นสีเหลืองใช่ไหมนะก็เดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนได้นะคะเดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนได้นะคะก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆท่านไหนชอบสีอะไรนะ
วิดเจ็ตโปร่งแสงแสดงพื้นหลังวิดเจ็ตแบบโปร่งแสง ยังไม่เลือกจุลภาคช่องทำเครื่องหมาย สัญลักษณ์วันพระบนวิดเจ็ตตั้งค่าสัญลักษณ์วันพระในปฏิทินบนวิดเจ็ตรูปดวงจันทร์ วันเปลี่ยนปีนักษัตริย์แต่เพื่อตั้งค่าวันเปลี่ยนปีนักษัตริย์วันที่1 มกราคม แสดงตัวเลขไทยแสดงตัวเลขไทยบนปฏิทินรายเดือนและบนวิดเจ็ต ยังไม่เลือกจุลภาคช่องทำเครื่องหมายแสดงวันหยุดแสดงวันสำคัญทั้งหมดบนปฏิทินรายเดือนและบนวิดเจ็ต เลือกไว้จุลภาคช่องทำเครื่องหมาย
อ๋อ
แสดงวันสำคัญแสดงวันสำคัญทั้งหมดบนปฏิทินรายเดือนและบนวิดเจ็ต เลือกไว้จุลภาคช่องทำเครื่องหมาย แสดงปักปาติโมกข์แสดงวันลงอุโบสถสวดพระปาติโมกข์บนปฏิทินรายเดือน เลือกไว้จุลภาคช่องทำเครื่องหมาย ปิดหน้า info อัตโนมัติปิดหน้าแรกอัตโนมัติและเข้าสู่หน้าปฏิทินหน้าแรกแสดงข้อมูลค่ำคืนแรมวันนี้และทบสุภาษิต ยังไม่เลือกจุลภาคช่องทับมุมมองเว็บ
โอเค หมดแล้วค่ะ
ขนมลาดูเงินล้านคอมลิงก์ขนมลาดูเงินล้านปี
เขาจะมีโฆษณาเนาะ
ไม่สำคัญ
ก็คือ
ตั้งค่าอื่นๆ
นั่นเขาออกมาอัตโนมัติเลย เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูมาดูกันได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเฮ้ย เสียงแจ้งเตือนเป็นเสียงระฆังใช่ไหมนะคะ ก็
ตั้งค่า
เข้ามาดูได้นะคะในส่วนของอื่นๆเนาะ
อื่น
อื่นๆคืออะไรเดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวดิฉันจะพามาดูนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ
ตั้งค่า อื่นวันเปลี่ยนปีนะแสดงตัวเลขเปิดลิงก์
แล้วถ้าอยาก
รับจากบนเน็ตยังไม่เลือกไว้แสดงเลือกไว้แสดงเลือกไว้แสดงวันหยุดยังแสดงตัวเลขไทยวันเปลี่ยนปีสัญลักษณ์ยังไม่เลือกวิเจตตั้งค่าการแสดงผลตั้งค่าภาษาทดสอบการแจ้งเตือน
ถ้า นะคะเดี๋ยว
ยังไม่เลือกใช้ฟังเพิ่มจำนวนครั้งของเสียงแจ้งเตือนจำนวนครั้งเพิ่มใช้ฟังยังไม่เลือก การใช้แบบทดสอบการแจ้งภาษาอังกฤษทดสอบการแจ้งเตือนแต่เพื่อทดสอบการแจ้งเตือนตอนนี้
อยู่ไหน ทดสอบการแจ้งเตือนแตะเพื่อทดสอบตอนนี้ถ้าเกิดดิฉันแตะเขาก็จะดังขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวลองดูนะ มีเสียงไหมเอ่ย ประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะสั่นวึดวึดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละเครื่องเขาสั่นแบบไหนเนาะ อันนี้ก็คือ การทดสอบการแจ้งเตือนนะคะ นี่แหละค่ะคือวิธีการแจ้งเตือนของเขาเนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าเกิดมีโอกาสมาทำคลิปใหม่เดี๋ยวดิฉันจะมาแนะนำใหม่นะคะว่า เมนูอื่นๆที่น่าสนใจสำคัญยังไงนะคะ จะพาเพื่อนๆเข้ามาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
กลับหน้าหลักล่าสุด
โอเค
วันไอโฮม
ก็
Google Play Store ตัวเลือกปฏิทินไทยวันพระวันตัวเลือกเอกทั้งหมดปุ่มไม่อยู่ตัวเลือกปฏิทินไทย Google Play Store Audio Lab แสดงรายการที่3จาก3
เดี๋ยว
Audio Lab Audio Lab Recording วันที่8บันทึก14นาฬิกาเครื่องแจ้งปรับเทียบเกลื่อนอยู่ขั้นตัดพื้นที่40,000ปุ่มหยุดบันทึกชั่วคราว
โอเค จบแล้วค่ะ ก็เพื่อนๆลองนำเอาไปใช้กันได้นะคะสำหรับ application นี้นะคะ เอาค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอขอบคุณสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องน้องอ้อมหนองอิงพิงนะคะ เดี๋ยวใครชื่นชอบคลิปนี้ก็สามารถ กดแชร์กดไลค์นะคะ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันอ้อมนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอให้ใช้แอปนี้อย่างมีความสุขนะคะ